หลังจากความสำเร็จของ AK-47 และ AKM ในช่วงสงครามเย็นสหภาพโซเวียตได้มองหาปืนประจำกายรุ่นใหม่ ที่เหมาะสมกับการรบสมัยใหม่ โดยเฉพาะการใช้กระสุนขนาดเล็กที่มีความเร็วสูง เพื่อต่อกรกับมาตรฐานของนาโต้ปลายทศวรรษ 1970 จึงเกิดการพัฒนาปืนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า AK-74 AK-74 จุดกำเนิดกระสุนขนาด 5 45x 39 มิลลิเมตร AK-74 เปิดตัวครั้งแรกในปี 1974 โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการใช้กระสุน 5 45x 39 มิลลิเมตรแทนที่กระสุน 7 62x 39 มิลลิเมตรแบบดั้งเดิมกระสุนใหม่นี้มีแรงถีบเบากว่าทำให้ผู้ยิงควบคุมปืนได้ดีขึ้น เมื่อยิงเป็นชุด และยังมีระยะหวังผลไกลกว่าจึงกลายเป็นอาวุธหลักของกองทัพโซเวียตในช่วงสงครามอัฟกานิสถาน การออกแบบและสมรรถนะ AK-74 ยังคงใช้โครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก AK-47 แต่ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านเช่น ศูนย์เล็งที่แม่นยำขึ้นปากกระบอกที่ออกแบบใหม่ เพื่อลดแรงสะบัดและน้ำหนักที่เบาลงจากการใช้วัสดุโพลิเมอร์แทนไม้บางส่วน สมรรถนะเหล่านี้ทำให้ปืนรุ่นนี้ได้รับชื่อเสียงในด้านความทนทานและความเชื่อถือได้เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้า X74 รุ่นพับพานท้าย เพื่อรองรับหน่วยรบพิเศษและพลร่ม จึงได้มีการพัฒนารุ่น Next 74 ที่มาพร้อมพานท้ายพับได้ทำให้พกพาได้สะดวก ในพื้นที่แคบหรือระหว่างการเคลื่อนย้ายรุ่นนี้ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางทั้งในกองทัพโซเวียตและประเทศพันธมิตร AK-74M การอัปเกรดเข้าสู่ยุคใหม่ ต้นทศวรรษ 1990 รัสเซียได้เปิดตัว AK-74M ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงจาก AK-74 ดั้งเดิมจุดเด่นคือพานท้ายพับด้านข้างที่ทำจากโพลิเมอร์แข็งแรงและเบาพร้อมรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องเล็งหรือไฟฉายนอกจากนี้ AK-74M ยังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของกองทัพรัสเซียจนถึงปัจจุบัน การแพร่หลายและอิทธิพล AK-74 และรุ่นย่อยได้รับการใช้งานในหลายสมรภูมิ ตั้งแต่สงครามอัฟกานิสถาน จนถึงความขัดแย้งในตะวันออกกลาง และยุโรปตะวันออกปืนรุ่นนี้ยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรของรัสเซียและผลิตภายใต้สิทธิบัตรในหลายประเทศ ความเชื่อถือได้และต้นทุนต่ำทำให้ AK-74 กลายเป็นหนึ่งในปืนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดของยุคสมัยใหม่ บทสรุป จาก AK-74 จนถึง Next 74 และ AK-74M พัฒนาการเหล่านี้สะท้อนถึงความพยายามของรัสเซียในการรักษาความได้เปรียบทางการทหารปืนตระกูลนี้ไม่เพียงแต่สืบทอดชื่อเสียงของ AK-47 แต่ยังปรับปรุงให้เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความเรียบง่ายในโลกอาวุธปืนจนถึงทุกวันนี้